นะครับแล้วผมต้องซุยนะอ่ะมาดูกัน
เอาละครับเขียนลูกเริ่มเลยนะครับเป็นไทยเราครับที่ได้เริ่มเปิดเกมก่อนนะครับ ดูครับให้ทางซ้ายสุภโชคแล้วให้ช่องนี้สวยมากเอาละครับหลุดขึ้นมาแพทริกกุซาซันแพทริกกุซาข้างในมีปาดแล้วโอ้โห เปเจร่าครับเหยียดสุดปลายมือแล้วก็
ช็อตแรกของ พาทิกกุตาซันดูอีกครั้งครับบอลตามช่องแล้วไม่ล้ำหน้าชัดเจนเลยครับไม่ล้ำหน้าแล้วพาทิกเนี่ยไปสุดเส้นนะครับสุดเส้นแล้วดูจะปาดจะให้ชนาธิปโอ้โหผู้รักษาประตูครับเปเรราครับปัดออกไปได้ก่อน
แล้วเปิดด้วยขวาแหมยังเคลียร์ที่เข้ามาได้ครับแต่รับเสียการแต่บอลเข้าทางชนาธิปยิงโอ้โห ตรงตัวครับ
โอ้ได้กดด้วยซ้ายเต็มข้อของชนาธิปครับ โอ้เกือบเข้าครับ แต่ผู้รักษาประตูครับซูจานเปเรราครับแล้วนี่มีอาการบาดเจ็บว่าแกโดนอะไรเดี๋ยวดูภาพช้ากันก่อนครับดูจังหวะนี้เปิดมามงไม่ดีดูทางฝั่งของชนาธิปครับได้ซ้ายแล้วหวดเต็มข้อแต่บอลมันไปตรงตัวแล้วคือช็อตนี้โดนกระแทกจากข้างหลังนะครับผู้เล่นของศรีลังกานะครับอย่างเวสเดเคอร์นะครับ ผู้ตัดสินก็เป่า
จังหวะบุกของศรีลังกาครับโอ้ล็อกมาสวยมากแล้วจะเปิดบอลมาตรงบริเวณหัวกะโหลกแล้วก็เลยยิงเข้ามือปฏิวัติครับเป็นจังหวะจบครั้งแรกของซาเมลดูรานครับ
โอ้ถือว่าขึ้นมาได้จบอันตรายเหมือนกันครับเนี่ยประมาทศรีลังกาไม่ได้ครับดูจังหวะเขาซัดซ้ายลูกนี้บอลก็ไปตรงตัวปฏิวัติคำไหมนะครับ นิดเดียวครับโอ้นี่โอ้โห ตัวบอก
ต้องแก้มาแก้ไม่ดีก็มาเข้าทางเกเรตคริสโตเฟอร์แต่ว่าดักได้ครับชนาธิปตัดได้แล้วติดสปีดชนาธิปมาแล้วทางขวาโอ้บอลสวยมากบอลถึงชนาธิปมาโอ้โห เป็นมาดิอัสครับแกแย่ขาสกัดไว้แต่ยังไม่หยุดครับชนาธิปบอกขอปูต่ออนุจารเตะติดสุพนัทโอ้โหดูครับ
นี่ครับชนาธิปอย่างนี้ต้องชนาธิปเลยครับ
ครับ
โอ้โหบอลต้องถึงชนาธิปดูวิ่ง แซงไปดื้อๆครับแล้วลูกนี้เนี่ยเล่นกับสุพนัทเหมือนตาครับแล้วสุพนัทให้จังหวะเดียวเนี่ยเกือบจะถึงชนาธิปแล้วนะครับโอ้โหแต่แนวรับของศรีลังกานี่ ยังมีสปีด
สุภโชคโยนกลับมาแล้วโผล่ลูกนี้โอ้โห แม่ลูกผมพีระดลครับ
โอ้โห
แม่ไปตัดหน้าพาทริก
นะกดติดตามด้วยให้กับ BG Sport นะครับเดี๋ยวดูภาพช้ากันหน่อยลูกที่ได้ลุ้นครับของสุภโชคสารชาติโอ้โหพาทิกกำลังจะมงแต่โดนพีระดลโฉบตัดหน้าครับโอ้โห
นึกถึงมีไหมเนี่ย
อะไร
กูจะเกิดวันนี้
จะเกิดวันนี้
แล้วสุดท้ายไม่ได้เกิดเลย
ไม่ได้เกิดทั้งคู่โอ้โห
ดีกว่าแยกมาได้ส่วนนั้นนอนอีกแล้วครับนอนไปเลยครับนอนนานๆไปเลยครับโยกมาโอ้โหสุพนัททันไหมแล้วมงลูกนี้เรียบร้อย
ลุก ได้ เข้า เป็นพาทิกกุตาซันได้ประตูเลยนะครับ 1-0 แล้วครับนี่ครับพาทิกกุตาซันมาแล้วครับประตูที่ทีมชาติไทยต้องการสุดๆครับโอ้โประตูปลดล็อกมาแล้วครับทีมชาติไทยด่วนโอ้โห
บอกแล้วให้นอนเลยอยากนอนนอนไปเลยนอนไปนานๆเลย
นอนทำแล้วครับเกมสุดท้ายแต่สุดท้ายเดี๋ยวดูอีกครั้งเนี่ยครับจังหวะเปลี่ยนปะทะกันธรรมดาแล้วดันไปเรื่องนอนครับศรีลังกาแล้วสุภโชคสารชาติวางยาวๆยาวๆลูกนี้สกัดไม่ดีแล้วสุดท้ายเป็นสุพนัทถึงบอลก่อนและสุดท้ายเป็นพาทิกกุตาสั้นครับอู้ยิงต่อเนื่องครับ อู้ช็อตนี้สวยมากครับดูสุพนัทที่ต้องชมความขยันและพาทิกโอ้โหใช้หัวเข่ายิงเข้าไปครับ
นี่ครับโอ
นี่ครับ
้
ต้องแบบนี้ครับนอนนักใช่ไหมสุพนัทโฉบไวและพาทิกจบดีเอาครับพาทิกน้องรักพาทิกมุตตาสั้นยิง2นัดติดเลยครับนัดอัฟกาแล้วก็นัดนี้11นัดยิงไปแล้ว8ลูกอ่ะในนามทีมชาติไทย
โอ้ ยอดครับ
โอ้โหสุดๆครับ
ศีรษะไม่ต้องครับหัวเข่าก็ได้ครับนี่ฮะ
นี่ครับ
โอ้ต้องชมความขยันของสุภโชคด้วยนะครับแล้วก็
ใช่ครับ 13,000 ซับจะเป็น 920,000ละ
เอา มาแต่ตอนนี้เกมเริ่มแล้วนะครับศรีลังกาครับชุดสีขาวเกงสีขาวส่วนไทยเรานะครับเสื้อสีกรมท่าเกงสีกรมท่านะครับ กลับที่วีระเทพอีกครั้งหนึ่งแล้วให้ช่องนี้สวยครับเอาละครับชนาธิปผลักกลับมาบอลถึงสุภโชคแตะหนึ่งทีสุภโชคยิงเรียบร้อยไปโอ้โห ชนเสาครับ โอ้โหดูครับ
เหลือจะเชื่อก็ไม่เข้าหูหักด้วยข้อด้วยขวาสุภโชคครับบอลไม่ชนเสา
ได้อะครับโอ้ชนาธิป
โอ้โหน่าเซ็งเลยครับสุภโชคดูอีกครั้งครับจังหวะนี้ให้มาไม่ล้ำหน้าครับชนาธิปสงกระสินแล้วปาดจังหวะเดียวบอลเนี่ยไปถึงสุภโชคแล้วหักข้อด้วยขวาโอ้โหดูภาพช้าชัดๆแจ่มๆระบบ 4K ครับดูของสุภโชคดูขวาโอ้โหมันโดนเสานอกนะ แล้วก็เด้งออกไปครับดาวเตะจากฮอกไกโดคอนซาโดเลซัปโปโรดูอิชิอิกับพี่จ่ายโอ้โหใจแทบจะตกไปอยู่ที่ตาตุ่มแล้วอิชิแกจะวิ่งไปไหนเนี่ยโอ้แกจะวิ่งไปไหนกันมาก่อน
คือจะลง มุมนี้เหลี่ยมนี้โจนาธานยังกินอยู่ครับ พยายามจะแหวกนะครับเลดโอ้แล้วเปิดมาสวยโอ้โหให้จังหวะเดียวมาพราติกกูตันซันพราติกยิงออกโอ้ย้
เฮ้ยโอ ย ไม่เข้า
โอ้ย
เหลือเชื่อครับพาทิกโอ้โห จังหวะหลุดเดี่ยวไปแต่ยิงลูกนี้มัน โดนเฉือนแล้วออกข้างไปครับ ออกหลังไปครับดูชนาธิปโอ้โหบอลแรกจังหวะเดียวอย่างสุดครับอย่างเหนือแต่พาทิกจังหวะจบโอ้ย
โอ้ย
ไปยิงด้วยซ้ายครับแล้วมันเบียดเสาออกหลังครับโอ้โหน่าเสียดายสุดๆครับไม่ได้ลูกสองครับจังหวะนี้ของทัพช้างศึกอูชนาธิปให้อย่างงามเหลือแค่จังหวะจบครับพาทิกทามมิ่งดีทุกอย่างแล้วครับโอ้โหขอโทษแฟนบอลเลยครับช็อตนี้
มีธีรศักดิ์วิ่งมาแล้วชนาธิปให้ธีรศักดิ์ยิงโอ้โห
ไม่เข้า
เข้าป้ายครับไม่เข้าประตู
โอ้ โหเหลือเชื่อครับกูลงมาจังหวะแรกได้จบแล้วเป็นชนาธิปอีกแล้วครับโอ้โหไม่เป็นไรน้องเอาใหม่อูชนาธิปสงกระสินนะครับบอลออกจากเท้าลูกพี่ชนาธิปเนี่ยมันได้ลุ้นได้เสียงแล้วไม่ล้ำหน้าแน่นอนครับแล้วดูธีรศักดิ์เต็มข้อครับโอ้มันไปเข้าป้ายโตโยต้าข้างหลัง
มา สุพนัทฝากมาแล้วให้คือสุพนัทยิงลูกนี้ติดบล็อกปั๊มอีกทีสุพนัทยิงโอ้โห
ไม่ได้อีกแล้วครับโอ้โห
บินปัดที่สวยเลยครับเปเรร่า
ยังกินสุจานเปเรล่าไม่ได้ครับช็อตของสุพนัทเหมือนตา ดูครับ สุพนัทยิงจังหวะแรกติดแล้วบอลมาเข้าทางอีกทีดูครับเฉาะด้วยขวาโอ้แต่บอลมันไม่ผ่านมือสุจานเปเรล่าครับดูอีกครั้งครับ โอ้โหนี่ถือว่าก็ยิงโอเคครับแต่แค่ว่ามันไม่มุมเท่านั้นโอ้โห เดี๋ยวตุ๊กเปียพงษ์นั่งดูอยู่นี่น่าจะอยากลงมายิงเองนะ วันนี้โอกาสเราเยอะมาก
มีคนบ่น
ปิยพงษ์นี่ถึงธีรศิลป์ อดิศักดิ์ไกรสอนนะครับลูกสองยังไม่ได้ครับทีมชาติไทยเอ้ามา
เอา จ่ายเสียเพราะเราเพสซิ่งครับแล้วชนาธิปขวามีครับชนาธิปให้แล้วสุพนัทยิงโอ้โห
เรียบ ไม่เข้าศรีลังกาแต่เหลือเชื่อไม่เข้าครับดูช็อตอีกครั้งครับชนาธิปนี่คือถวายพานทองฝังเพชรด้วยครับแต่ลูกยิงลูกนี้ของสุพนัทโอ้ไปตรงตัวสุจานเปเรร่าครับ โอ้โหนี่ครับ ยิงลูกนี้ไม่รอดวางขานะครับสุจานเปเรร่าอ่านออก
ตัวสกัดสวยครับพีรดลไปที่พีรเทพทิ้งมาตรงนี้ธีรศักดิ์โอ้ยมาตาม
โอ้ย ได้ต่อ
เอาต่อครับธีรศักดิ์ยิงสิพ่อธีรศักดิ์ให้ใคร
เดี๋ยว ให้ ชอบ
โอ้ยให้ใคร
โอ้คือทำทุกอย่างมาดีแล้วครับประตูออกมาพลาดแล้วครับวีระเทพให้แล้วดูประตูครับสุจานเปเรร่าธีรศักดิ์ถึงบอลก่อนและโดนรวบแต่ต้องลุกขึ้นมาครับเพราะว่าบอลมาได้เปรียบและธีรศักดิ์หาช่องยิงไม่ได้จะให้สุภโชคโอ้มันลึกไปนี่ครับโอ้ดูครับจังหวะเกี่ยวห่วยแล้วนะครับแล้ว
โอ้จริงมันฟาวนะเนี่ย
คือฟาวแต่ธีรศักดิ์ขึ้นไปเล่นเพราะมันได้เปรียบไง
อยากเล่นต่อไง เริ่มเกมธีรศักดิ์มาสุพนัทมาเป็นยังไงธีรศักดิ์ให้สุพนัทยกให้ธีรศักดิ์ โอ้ยสุพนัทธีรศักดิ์เลย
โอ้จังหวะสุดท้ายอีกแล้วครับแล้วก็จบเก้มเลยครับทีมชาติไทยครับเอาชนะทางฝั่งศรีลังกา1-0ครับโดยได้ประตูชัยจากคนนี้ครับพาทิกกุตตามสั้น
โอ